สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่อง ป๊อกกี้หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ สินเชื่อ โกลด์มันนี่ หรือว่า แฟลชมันนี่ นะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แฟลชเอกเพรส นะครับ สามารถ กู้ผ่าน แอปของ แฟลชเอกเพรส ได้เลยนะครับ โดยโหลดได้ที่ Play Store นะครับสำหรับลูกค้า แฟลชมันนี่ส่งของนะครับ ระดับ Silver ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวรายละเอียด เรามาดูกันได้เลยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขายของออนไลน์ก็กู้ได้นะครับนี่แฟลชมันนี่แฟลชเอ็กเพรสนะครับวงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสนบาทนะครับ นี่แค่ส่งผ่าน แฟลชบ่อยๆก็ได้แล้วครับ ต้องเป็น ลูกค้าของเขานะครับ แฟลชส่งของนะครับ ระดับ Silver ขึ้นไป นะครับ นี่ <coughs> เรามาดู <coughs> วิธีการกู้เลยนะครับเขาจะเช็คเครดิตบูโรเราด้วยนะครับเช็คเครดิตบูโรแล้วก็ กู้ไวอนุมัติภายในหนึ่งวันเลยนะครับ หรือว่าห้านาทีเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทนะครับ <coughs> ต้องเป็นสมาชิก แฟลชเอ็กเพรสนะครับ Silver ขึ้นไป และต้องมีรายการเดินบัญชีย้อนหลังเจ็ดเดือนนะครับ สมัครได้ที่ไหนบ้าง สมัครได้ในแอป แฟลชเอกเพรส ใน Play Store ได้เลยนะครับ นี่ เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ วงเงินพร้อมใช้ คล้ายๆกับบัตรกดเงินสดหรือบัตรเครดิตนะครับ เลือกผ่อนชำระ สาม ถึงหก งวดนะครับ วงเงินสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คุณสมบัติก็มี หนึ่ง ต้องเป็นสัญชาติไทยนะครับ บุคคลทั่วไปที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เป็นสมาชิก Express ระดับ Silver นะครับ อาชีพไหนกู้ได้บ้างนะครับ น่าจะเน้นเฉพาะคนขายของออนไลน์เป็นหลักนะครับ เพราะต้องมียอดส่งของกับทาง แฟลชเอกเพรส ที่ หกร้อย บาทขึ้นไปนะครับ เพื่อปรับระดับเป็น Silver นะครับ และต้องส่งรายการเดินบัญชี ธนาคารต่อเนื่อง <coughs> กันในช่วงเจ็ดเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับ เอกสารก็มี การสมัครสินเชื่อ โกลด์มันนี่ก็มีบัตรประชาชนนะครับ บัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลธุรกรรมการขายสินค้าออนไลน์นะครับ และรูปถ่ายสินค้านะครับ รายการเดินบัญชีธนาคาร ต่อเนื่องเจ็ดเดือนนะครับ นี่นะครับ สามารถสมัคร <coughs> ได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ แฟลชมันนี่ แฟลชเอ็กเพรส หรือท่านผู้ชม มีข้อสงสัยก็ลองสอบถามไปที่ แฟลชมันนี่เอ็กเพรส นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม